ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาเรามาจัด จัดบันไดถูกๆกันนะคะ นี่นะคะ บันไดนะคะ สวยๆเลยนะคะ นะคะงามเลยนะคะ ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดชุดนะคะ ลูกค้า นะคะ ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดเจ็ดชุดอ่ะ เรามาดูชุดแรกกันเลย ชุดแรกจะเป็น ประดู่นะคะ ลูกค้านะ นี่ชุดแรกจะเป็นบันไดประดู่นะคะ หน้าเก้านะคะ ลูกค้าหน้าเก้า อ่ายาวเก้าสิบนะคะเก้าสิบ อ่า เซนติเมตรนะคะ ลูกค้าหนาสี่เซนนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดขั้นนะคะสำหรับชุดแรกนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดที่สองก็คือไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะ ไม้เต็งอ่าหน้าสิบนะคะ ยาวเมตรยี่สิบนะคะ หนาสี่เซนนะคะ มีเก้าขั้นนะคะ ลูกค้านะ หนาสี่เซนนะคะ ชุดนี้สวยๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้คือเต็งนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็น ต่อมาจะเป็นสักนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ชุดนี้จะเป็นสักนะคะ เห็นไหมคะ สักสวยๆกันเลยนะคะ สักหน้าแปดนะคะ ลูกค้านะคะ อ่า ยาวเมตร เมตรยี่นะคะ ยาวเมตรยี่สิบนะคะ หนาสามเซนนะคะ มีอยู่แปดขั้นนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ มีอยู่แปดขั้นนะคะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นประดู่นะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะเป็นประดู่หน้าเก้านะคะ ลูกค้านะ หน้าเก้ายาวเมตรนึงนะคะ แล้วก็เจ็ดขั้นนะคะ หนาอยู่ที่นิ้วครึ่งนะลูกค้านะ ประดู่ชุดนี้ก็คือหนานิ้วครึ่งนะคะ อ่า หนานิ้วครึ่ง ต่อมามะค่านะคะ ลูกค้า ต่อมาจะเป็นชุดมะค่านะคะ อ่า ยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบนะคะ ลูกค้า หน้าแปดนะคะ ลูกค้า หน้าแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ หนานิ้วนะคะ หนานิ้วมีแปดขั้นนะคะ ลูกค้านะ มะค่านะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ หนานิ้วมีแปดขั้น นี่นะคะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นสักนะลูกค้านะ สักหน้าแปดนะคะ ลูกค้า หน้าแปดยาวเมตรยี่สิบนะคะ มีห้าขั้นนะคะ ลูกค้า ความหนาก็จะอยู่ที่สี่เซนนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้นะคะ ความหนาอยู่ที่สี่เซนอ่ะ ต่อมา อึ๊บ ต่อมาเรามาดู อ่ะ เต็งนะคะ ลูกค้า เต็งความยาวจะอยู่ที่แปดสิบห้า นะคะ ซมนะคะ ลูกค้านะ หน้าแปดนะคะ ลูกค้า เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ หน้าแปดมั้ง หน้าแปดค่ะ หน้าแปด หน้าแปดมีเก้าขั้นนะคะ ลูกค้านะ หนาสี่เซนนะคะ ลูกค้า อ่า อันนี้นิชาจะแถมไปนะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นไม้
แล้วอันไหนอีกอันนี้
ชุดนี้ ไม้อะไรวะเนี่ย ชุดนี้จะเป็นเต็งนะลูกค้านะ หนามากเลยค่ะหนาสี่เซนนะมีแค่สามขั้นแต่ว่ามีสามขั้นนะคะชุดนี้นะคะ ยาวอยู่ที่อ่าเมตร เมตรสามสิบนะคะลูกค้านะ ชุดนี้สวย เมตรสามห้าค่ะอาจจะเกินไปหน่อย นะคะแต่อันนี้จะแถมไปนิชาจะแถมไปชุดนี้นะคะ ทั้งหมดอ่าทั้งหมด ทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่เจ็ดชุดนะคะลูกค้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะลูกค้านะ นี่นะคะ ทั้งหมดมีเจ็ดชุดนะคะ นี่ เจ็ดชุดแล้วก็นิชาจะแถมชุดชุดหลังนี่ไปเป็นสักนะคะ อันนี้จะเป็นไม้สักนะคะชุดนี้นะคะ ไม้สักเราแถมไปไม้สักแล้วก็มีไม้เต็งสามขั้นนะคะที่แถมไปนะคะ มาชุดนี้ เจ็ดอ่าทั้งหมดมีอยู่เจ็ดชุด มาถ้าลูกค้าเหมาจริงๆแล้วราคานี่คือจะประมาณหมื่นกว่าบาทนะ นะคะลูกค้านะคะราคาหมดจะหมื่นกว่าบาท แต่ถ้าลูกค้าเหมานิชาขอแค่แปดพันนะคะลูกค้ามาแปดพันไม่รวมส่งนะลูกค้า เจ็ดชุดนะคะเจ็ดชุดแต่คุณจะได้ไปถึง แปดชุดนะเจ็ดแปดเก้าเออเก้าชุด แถมไปสองนะคะลูกค้าเป็นเก้านะ เก้าชุดนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดต้องการก็ทักนิชามาได้นะคะ ชุดนี้เต็งชุดนี้หน้าสิบ ถ้าแยก สามพันนะลูกค้านะ สามพัน ชุดละสามพัน ส่วนชุดพวกนี้นิชาขอแค่ ชุดนี้เต็งชุดนี้นะคะเต็งชุดนี้ เอ่อหน้าแปดนะคะลูกค้าหน้าแปดเนาะหน้าแปด อ่าเอาแค่พันห้านะคะลูกค้านะอันนี้พันห้า อันนี้ ห้าร้อยพอนะคะสามขั้นถ้าใครจะซื้อแยกนะคะ ใครจะซื้อแยก ส่วนตัวนี้มะค่าหน้าแปดนะคะลูกค้านะ มะค่าหน้าแปดมีแปดขั้นนะนี่นิชาขอแค่พันห้านะลูกค้าพันห้า สักชุดนี้ หน้าแปดสักนะคะก็ขอแค่พันห้านะชุดนี้อ่ะใครจะเอา พันห้าพันห้า ส่วนประดู่ชุดนี้นะคะประดู่ชุดนี้ขอสองพันนะคะลูกค้านะ ประดู่หน้าเก้านะคะหน้าเก้าสองพันอ่ะใครจะแยกซื้อนะคะ ส่วนสักชุดนี้ก็ สองพันนะคะลูกค้านะ สักชุดนี้สองพันนะคะ หน้าแปดนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวนิชาจะติ๊กราคาไว้เนาะ หน้าแปดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นประดู่นะลูกค้าชุดสุดท้ายนะคะ ประดู่ชุดนี้ จัดไปสองพันนะคะลูกค้าประดู่นะคะ
ไหวเหรอมันหนักนะ
ประดู่ชุดนี้สองพันนะคะลูกค้าโอเค
สองก็พอแล้ว พี่ก็บ้าเนาะ
ลูกค้าสนใจชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ
อย่าบ้าคุย
ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะลูกค้านะ วันนี้เราขึ้นไม้ส่งลูกค้ากันอีกแล้วนะคะลูกค้านะ เต็มหน้าร้านหมดเลยนะคะนะ ขึ้นไม้กันเต็มพิกัดอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ
โทรหาใคร
ลูกค้าสนใจชุดไหนก็สั่งได้นะคะ นี่เรากำลังเตรียมขึ้นไม้ส่งลูกค้ากันนะคะ ส่งตั้งแต่ อ่า ราชบุรีนะคะ ราชบุรีแล้วก็กรุงเทพนะคะ ส่งสองที่นะคะ ชุดนี้ นี่นะคะ โอ้โห เตรียมออกมาส่งเต็มหมดแล้วค่ะ พี่ยังไม่ได้ ดึงออกมาอีกนะคะ เยอะมากวันนี้
นู้นน่ะชุดนู้นน่ะ
อ่ะ
เออเออ
ที่ฉีดแล้วล่ะ
นี่นะคะสำหรับบันไดเนาะ สวยๆกันเลยนะคะ
นู่นน่ะ แล้วก็ตัวยาวนะที่ดึงมาพาดกระไดไว้อะ
นี่นะคะ
แล้วมันไปซื้ออะไรแดกมันไม่เคยโทร
นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ บันไดนะคะ ท่านใดจะเอา ชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ